นี่ครับกันตภณโซล่าเซลล์นะครับ มาทำการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่ อุดรนะครับนี่ บ้านศรีวิไลนะครับ สูบน้ำปั๊มชักนิ้วหนึ่งนะครับนี่ ปั๊มชักหนึ่งนิ้ว ต่อออก นี่ครับนิ้วหนึ่ง ไปประมาณ ต่อไปกันประมาณเพื่อไว้สามร้อยเมตรนะครับนี่ แต่ก่อนใส่ รถไถคูโบต้าก็บ่ได้นำเท่าไหร่นะครับนี่ ก็เลยหันมาใส่พลังงานแสงอาทิตย์เขาเจ้าว่ามันกินน้ำมันโพดว่าซั่น ก็เลยลองใส่เบิ่งครับ นี่ก็สามมือแล้วการใส่งานนะครับนี่ใส่ถังแอร์แวร์ หนึ่งตัวนะครับดันน้ำได้ประมาณพุ่นละสามร้อยเมตร ครับไปดูกล่อง control ของเรานะครับ ไปนี่แหละ ครับ กล่อง control เรามีห้องอย่างดีเลย ชาร์จ auto กับ manual นะครับนี่ สายโทรทัศน์พัดลมนี่ครับสว่านหินเจียไปนี่นะ หามน้ำไปนี่บ่อปลาเข้าเจ้านะครับนี่ ปลานิ่นก็หลายหลายอยู่ วิวทิวทัศน์ก็ว่าเป็นตาอยู่ ร่มรื่นดีนะครับผมมีไฟฟ้าครับนี่ก็เลยหันมาใส่พลังงานแสงอาทิตย์นี่ ประหยัดขึ้นถ้าต่อสายไฟมากโอ้หลายหมื่นอยู่ จากถนนทางใหญ่มากก็ได้ นี่นะครับ แบตร้อยยี่สิบแอมป์สองลูกนะครับนี่ ระบบชาร์จแบบนี่นะครับ auto manual นี่ครับปั๊มชัก สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ กันตภณโซล่าเซลล์ศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ด ครับปลาอ้อยเขาเจ้า สูบน้ำใส่หน้าใส่ปลาอ้อยท่านตะวัน ไอ้ยังก็ดาวเรื่องครับดาวเรื่อง ครับสายไปนี่เด้อ อันนี้ สายไปเขาอง ล่างหมู เขาถัง นะครับ นี่ครับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ พร้อมนี่ งามมา นี่ครับ เขาเจ้ามาฉีดหมูอยู่ไง ที่ยังยังก่อนไง
ที่หลวง
ไงงวนบ่ อายุบ้านนี่ยังจำได้บ่
บ้านฟังแดงตำบลฟังแดง
ตำบลฟังแดง
อำเภอนากลาง
เมืองหน้ากลาง นี่ครับก็ ไงเพิ่นก็นี่แล้วน้ำมาฉีดหมูล้างหมูนี่แหละก็ออกเต็มท่ออยู่ ก็ต่อไปอีกเลยอีกคอกนึงพุ่นละ พอใจเราบ่ใหญ่น้ำทำนี่
เออว่าแต่พ่อได้ล้างหมูนี่ก็พอใจแล้ว
เพราะว่าได้ ล้างหมู
ล้างหมูก็ใส่กับจากหดผักแน่นี่ละ
ครับ สูบไปโรดไปเลยบ่ได้เสียไฟหรอกก็เบิ่งเอา
เออก็เดี๋ยวซ้ำนี่ละ
สูบทิ้งไปเลยคันแดดแห้งๆสูบทิ้งเบิดมือพุ่นละ ครับมีหลอดไล่แมงให้พร้อมอัตโนมัติ ทั้งเบิดก็ห้าหลอดนะปิดเปิดเอานะครับ
เอามานั่นในไรแห้งบัด
ครับ การบริการเป็นไงไงดีป่ะนี่
ฮะ
บอกลูกค้าเบิ่งดีป่ะการบริการมาจากมืออะไรมาเบิ่งนี่ การบริการเอาให้เบอร์ลูกค้าเนี่ย หาโทรมาสอบถามไงเป็นยังไงเอา มีเบอร์ป่ะจำได้ป่ะ
นี่ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
สี่สี่เจ็ดแปด
สี่สี่เจ็ดแปดครับมีหยังก็โทรมาถามเลยต่อไปก็สิมา บริการเราล่ะสอบถามเอา บริการดูแลตลอดนะครับ แม้หมดประกันก็ดูแลให้ท่านตลอดไปนะครับไม่ต้องห่วงสนใจก็ลองสอบถามมาเบิ่งกันตภณโซล่าเซลล์ศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับ ไม่เคยทิ้งลูกค้าดอก นี่เลี้ยงปลาไว้ยังไงสานี่
หมอมันจะปล่อยปลาดุกก็ปีกายแล้วก็จะ
ปลาดุกโอเต
นี่ก็เอาดอกพ่อได้ถูถูเต็มพ่อนี่พ่อได้
ครับ
ล่างหมูนี่ละ
นี่ครับอีกคอกหนึ่งของเราผมก็ต่อหลอดไฟไปพุ่นละ
พ่อได้ ล่ะค่ะมันคือจังสี่
ครับ
ต่อไปมันก็ดีอยู่ถ้ามันจันมันแต่มันปล่อย
ใหญ่ก็สิเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะเนาะ ไปเรื่อยๆสิเอาแบบใหญ่ก็ได้แบบ โทรทัศน์พัดลมสว่านหินเจียตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าว พุ่นละครับกบสว่านกบใส่ไม้ก็ได้ต่อไป เราจะเอาต่อเติมได้นะครับเอาเพิ่มแรงขึ้นว่าจะมีชุด เริ่มแรกแล้วก็ต่อเติมไปเรื่อยๆไม่ยากครับ ราคากันเองราคายุติธรรมไม่เคยเอาเปรียบลูกค้านะครับ เงินไม่เหลือไม่ว่าขอให้ลูกค้าพอใจกับพ่อนะครับ เพื่อนนี่ยังก็ <laughs> นี่ นโยบายป่ะ นี่ครับหลอดกินเก่าเรา ครับสนใจก็โทรมานะครับศูนย์เก้าหกสี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดกันตภณโซล่าเซลล์ขอบคุณครับ